แล้วเราก็มากินหมูจุ่ม <laughs> วันหยุดเราจะพลาดไม่ได้เลยเรื่องของการกินบุฟเฟ่ต์หรือว่าหมูกระทะหรือว่าหมูจุ่ม มากินต้องเหมือนหาคนขายวีเราอิ่มเขาอยู่แล้วเราเบิดได้มานำ เริ่มใช้เป็นซุปอะไร
ซุปอ่า แซ่บอหย่าง
ซุปเจลติ
จุ่มแซ่บ
เออ ของลูกไส้เป็นต้มยำ ทั้งหมดก็ต้มยำของไอ้ยาหยีก็ต้มยำทั้งเฮือนนี่เขากินต้มยำตัว
ก้อยเจมส์บอลจุ่มแซ่บเหมือนกัน
บ่จุ่มแซ่บเหรอ มีฉันกินน้ำใสคนเดียว
เพราะเธอมันไม่แซ่บไง
<laughs> นั่น โอ้ยฉันกินแบบ รสชาติมาจิ้มแซ่บเอาตรงนี้จ้ะนี่ วันหยุดก็จะแบบหันษานิดนึงก็จะกินกินแล้วก็ นอนนอน <laughs> นี่แหละความสุข เบิ่งสาวอันนี้ปะนี่ <laughs> ได้หยังก่อมากิน <laughs> อืมคนนี้ยังมากินเส้น ไอ้ยีมากินเส้น
มีอยู่
อืม กินมียก กินกินกินวันหยุดของเราความสุขก็คือการกิน <laughs> กินแล้วกลับไปสู่งานต่อสิบสองพอกันอยู่ทั้งพู้นแหละออนทั่วกทมพี่น้อง กำลังใจให้ด้วยนะโอ้เดือดแล้วเด้อทางนี้ โอ้